สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราช อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ นะครับผม อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักติดตาม กดกระดิ่งกด subscribe นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามี ตัวใหญ่มาแนะนำกันครับตู้แอร์ครับผมในราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับผม อ่า สามแสนสองหมื่น บาท แพงไหมผมมาเปรียบเทียบไปครับเอ้ให้ฟังนะครับ รถสเปค เท่ากับคูโบต้าหกสิบสองแรงบ้านเราเลยครับนี่ ตัวนี้จะเป็น อิเซกิ สี่สิบสาม แรงนะครับผม อ่าตัวนี้ แอร์มาเรียบร้อยหมดเลยครับแอร์ยงแอร์เย็นมาจากญี่ปุ่นหมดเลยครับก็คือรถมา ฝั่งบ้านเราไม่ได้ทำไมเลยมาใช้งานได้เลยครับตัวนี้ ระบบเขาครบ เต็มดีจริงๆครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันอ่าขอบล้อ ล้อหน้า หรือไม่ก็เปรียบเทียบง่ายๆก็เอาคูโบต้าห้าสิบแรงบ้านเราก็ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นยางแปดขอบสิบแปดแล้วด้วยครับ อ่ายางก็จะอยู่ประมาณนี้ สภาพ อ่าล้อหลัง ล้อหลัง เนี่ยวะ นี่ครับ จะเป็นยางสิบสาม หกขอบยี่สิบแปดนะครับผม ตัวนี้อ่าคือคูโบต้าบ้านเราก็ยังเป็นขอบยี่สิบหกอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นขอบยี่สิบแปดแล้วครับใหญ่มากครับอ่าเปรียบเทียบกับตัวผมครับ เปรียบเท่ายางฟอร์ดเลยครับ ยางฟอร์ดก็จะอยู่ประมาณนี้ครับหกพันหนึ่งครับหกพันหกอ่าใหญ่มากเลยครับตัวนี้ น่าใช้ครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เครื่องยนต์ครับ อ่าตัวนี้ประตูสนิทดีนะครับนี่แอร์เย็นนะครับ ตู้ข้างในสวยๆเลยครับ นี่ครับผม ตัวนี้ ชั่วโมงทำงานก็จะอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อย แปดสิบสองชั่วโมงนะครับ ผมวันนั้นยังไม่ได้แจ้งครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันครับอ่าตัวนี้จะเป็นบอสสปริงครับเป้าขึ้นไปนั่งดิ อ่า นี่ครับ เป็นบอสสปริงแล้วแต่มีขาดครับ ตัวนี้เราไปห่อใหม่ได้ครับสบายสบาย ตัวนี้จะเป็นเกียร์ saddle อ่าตัวนี้จะเป็นคันดาบ ไอ้ตัวนี้อะไรวะ เอ บี เอฟ เนี่ย
จัง
อ่าตัวนี้จะเป็นไอ้ตัว ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำรอบปั่นวิดีโอนะครับ ไปหน้ากับหลังได้ครับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นกันฟรีฟรีล็อก อ่า แล้วทีนี้มาดูฝั่งนี้ อ่า พี ที โอ จะมีสี่เกียร์ครับคือสี่ระดับ ตัวนี้เดิมครับสวยสวยจริงครับรถยังไม่ได้ล่างครับเนี่ยครับ ญี่ปุ่นยังใช้งานอยู่ครับไปแย่งเข้ามาเนี่ยครับ แต่เขาไม่ให้อุปกรณ์มาครับตัวนี้จะเป็นตัวเปล่าด้วยครับ อ่าตัวนี้ก็จะมี low มี high สี่ระดับครับนี่ นี่ครับ อ่าเดินหน้าสี่เกียร์ ถอยหลังได้สี่เกียร์ครับเพราะว่าเป็นเกียร์ shuttle อันนี้จะเป็นช่องแอร์ครับ ตัวนี้ เป็นอะไรวะ
ไอ้ปั๊มเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นตัวปั๊บพวงมาลัยครับนี่ปั๊บขึ้นปั๊บลงได้ครับ น่าใช้ครับตัวนี้ เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องเหยียบรถไม่ต้องหยุดรถก็ได้นะครับตัวนี้เป็นเกียร์อะไรไม่รู้เรียกเกียร์ torque ครับอ่าตัวตัวนี้จะเป็นเกียร์ เป็น low เป็น high ครับเกียร์หนึ่งสองสามจะอยู่ที่นี่ครับ อ่าตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าได้ครับ แต่น่าใช้ครับระบบมาเต็ม ก็เหมือนกับร้อยแปดนะครับคูโบต้าร้อยแปดแรงบ้านเรานะครับเวลาจะเปลี่ยนเกียร์กดปุ่มครับปึ๊บปึ๊บเหมือนกันทุกอย่างระบบครับผม อ่าตัวนี้รถเดิมมาครับ ไม่มีปัญหาง่ายแน่นอนครับผม ว่ารถเราไม่ได้ทำอะไรเลย อ่าติดง่ายครับตัวนี้ อ่า
ติดรถอยู่เนี่ย
เกน้ำมันเกความร้อนวัดรอบเป็นหมดนะครับ อ่าสตาร์ทติดง่ายครับผม ไม่ต้องเผาหัว เอามาดูเครื่องลงมา มาดูเครื่องยนต์กันครับแห้งๆเลยครับ นะสภาพนี้เลยครับยังไม่ได้เก็บได้ล่างได้อะไรเลยนะครับ ไอ้ไอ้มันอยู่ด้านไหน ไม่เปิดดูได้ อันนี้น้ำมันก็วิทย์เดี๋ยวอยู่ตรงฝาข้างบนนะ เปิดเปิดทางนี้นะ ใหญ่มากเลยครับคันนี้ ดูครับเก็บเข้าตัวไอ้เป้าเลยครับ กว้างกับยาวครับ เอาไปฉีดยงฉีดยาในป่าองป่าอ้อยครับน่าใช่ครับเพราะว่าทุกวันนี้ต้องปลอดสารพิษครับ เปิดยัง อ่าแห้งๆไม่มีไอระบายแล้ว โอเคนะครับหม้อน้ำ อ่าดูความโตของหม้อน้ำครับ โอ้โหสุดยอดครับ หม้อน้ำเท่าฟอร์ดเลยครับนี่ มีน้ำไหมเนี่ย อ่าน้ำยามาจากฝั่งญี่ปุ่นเลยน้ำนิ่งครับไม่มีเม็ด ไม่มีเดียด อ่าดูครับหม้อน้ำ ดูกองครับลูกเท่าฟอร์ดเลยครับใหญ่จริง อ่าตัวนี้เรา ซื้อแบตให้ใหม่จากญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับสภาพเครื่องโคตรใหญ่เลยครับ ไม่ใช้งานลืมเลยแหละครับ อ่าโอเคอ่าปิด พวงมาลัย power ครับผม อ่าเรามาดูความเดิมความสดของมันครับ นี่ สายฟงสายไฟทุกเส้นไม่มีการแตะต้องครับ เอาขึ้นไปปั้นวิดีโอด้วย ไปปั้นวิดีโอ เปิดเนี้ย เปิดทางหลัง โช้คใช้ได้อยู่ไหมโอ้โห ระบบยังเต็มอ่ะ ตัวนี้กระจกไม่มีกั้นข้างครับกระจกโล่งๆเลย มองอะไรเห็นได้ทั่วถึงแล้วอ่า เชิญลง เชิญปรับเอียง ตัวนี้เราสามารถปรับเอียงได้ ไม่ต้องลงมาหมุนครับผมว่าตู้แอร์เราเน้นความสะอาดครับ อ่าเราปรับพงปรับผ่านเราไม่ต้องลงมา อ่า ปั่นวิดีโอแล้วเกียร์หนึ่ง อ่านี่ครับปรับเอียงตรงนี้ก็ได้นะครับนี่สวิตช์อยู่กับมือผมนี่ครับ
เกียร์หนึ่งแล้ว
นี่
เห็นไหม
อ่าเราไม่ต้อง ยังยังเข้าไอ้ตัวนั้นยัง เออไอ้กลับทางยกขึ้นที่สุด เออ เดี๋ยวหนึ่งสอง สาม สี่โอ้โหโคตรไวเลยเกียร์สี่อ่าตัวนี้จะมีกระบอกช่วยแบบฟอร์ดครับ มีกระบอกตัวนี้ช่วยครับเวลาหางมันเวลาเราวิ่งถนนเวลามันกระแทกครับตัวนี้จะเป็นกระบอกเหมือนกับกระบอกโช้คครับช่วย safety ระบบหางครับ นี่ อันนี้มีอุปกรณ์ไว้ให้เราต่ออาจจะเป็นตัวพ่วงข้างหลังครับเป็นตัวตัดหญ้าเป็นอะไรไม่รู้หรืออาจจะเป็นตักหลัง คีบหลังได้หมดเลยครับนี่เอากลับทางดิทีนี้ โอเคทีหนึ่งสอง สาม อ่าแห้งๆด้วยครับ
นะครับอ่ะลองยกขึ้น
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าไม่เสื่อม เอาปลดวาง
วางแล้ว
วางอะไรหมุนอยู่ เออวางแล้ว หยุดละ เอา ปิดกระจก
รู้เนี่ย
อ๋อโช้คมันยังดีอยู่เนาะ กึบอ่าแอร์เย็นครับ ตอนนี้ เอาล็อกเบรกไว้ เร็วครับตัวนี้เร็วเท่ากับคูโบต้าบ้านเราครับตัวห้าสิบแรงครับผม ถอยหลังไปก่อนเลยถอยหลังสี่เกียร์ไปเลย โอ้โหมึงปิดกระจกปิดแอร์แล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหมนี่ ถอยหลังไปก่อน ถอยไปสี่เกียร์เลย มาแล้วหนึ่งสอง สาม เสียงนิ่มๆครับไม่หอนไม่ดังครับนี่เกียร์สี่ครับไปแล้วอย่างไวครับ ยังเลขนิดเดียวอยู่เลยนะครับนี่ อ่าตอนนี้รถที่ร้านก็มีครับนี่คันสามหมื่นห้ายังอยู่นะครับ นี่จะเป็น บี ยี่สิบสี่รถไทยครับผมหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทราคามาคุยกันครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นยันมาสำหรับรถเข่าลงอ้อยกว้างหนึ่งเมตรไอ้กว้างเก้าสิบแปดเซนติเมตรครับ ไอ้เก้าสิบห้า ตัวนี้ห้าหมื่นห้าพันบาทเป็นยันมาครับ วาย เอ็ม พันสาม วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย อ่าตอนนี้เราตัวใหญ่ครับเราไม่กล้าไปดันไฟฟ้าแต่โปรทำงานได้แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมทดลองมาแล้วไม่เชื่อมาดูด้วยตาเองนะครับตัวนี้ใหญ่มากเลยครับผม ใหญ่จริงๆครับ สามแสนสองหมื่นบาทนะครับผม อ่าโอเคครับผมก็รถที่ร้านก็ยังมีจอดอยู่หน้าบ้านเด้อครับนี่ L วง แอล วัน ก็มีครับ ที ยู พันเจ็ด คูต้าเอเต้หนึ่งเจ็ดก็มีครับสิบเจ็ดแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบฐานล้อกว้างอยู่หนึ่งเมตรครับเผื่อไปเขาลงอ้อยครับผม อ่าสำหรับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์กับคลิปรถใหญ่เข้ามาหนึ่งคันวันนี้ครับผม พบกันแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ